ไม่เป็นไร อ่อนๆวันนี้อ่อนๆลมอ่อนๆ Super Cub ลงจอดครับ นิ่มมาก ค่อยๆเลี้ยงเข้ามาครับ อ๋อ นี่ จอมผาดโผนนี่โอ้โหทิ้งตัวทิ้งตัว โอ้โห <laughs>
เรา save แบต
เป็น
save แบต
แหมเป็นเครื่องบินน้ำที่โฉบเฉี่ยวมาก
ขนาด save แบตยังบวมเลย
โอ้โหเกือบทัดเกือบทัด
โอ้โหมันดึงตัวเต็งตรงนิ่งเลย
สุดยอดก็ชุดไฟโหดนะ โอ้โห โฉบเฉี่ยว โอ้โห เข้ามาหากล้องเลยครับตากล้องเสียวเลยครับผม <laughs> บินมันจริงๆ
อย่าพูดอย่าพูด
ใจเย็นใจเย็นแหมพอแซวหน่อยพอแซวบอกขอถ่ายคลิปหน่อยแล้วถ่ายก่อนตกเลยนะแหม <laughs> เน่
หลง
พี่วัดมาแล้วครับมาแล้วครับ
แก่แล้วแก่แล้ว
บินหงายท้องครับหลังคาเก็บไว้นะพี่นะ <laughs> แน่นอนจริงๆเลยลำนี้
ตัว
โคตรนิ่งเลย <laughs> แต่วันนี้ลมไม่แรงนะพี่นะ เอื่อย
โอเคเหมือนกัน
บินกำลังดีเลยเนี่ย ว้า อ้าวแล้วของพี่ใหญ่ Super Cub เอามาไหมพี่
เล่นไปหลายก้อนแล้ว
นี่ครับ Super Cub Super Cub ลำ big ลำ
เล่นไปหลายก้อนแล้วพัก
big ตอนนี้พักเล่น
ตอนนี้เล่
airboat ครับ
นไอ้นี่ไอ้นั่นเรือ ช่วยเหลือ
Rescue Rescue ครับผม
ใครหล่นกลางน้ำเราจะไปช่วย
โอ้โห สวยงามมากครับเฉี่ยวต้นไม้ไปนิดนึง <laughs> นี่ Sea Fighter ครับใส่ซิ่งใส่ซิ่ง สนุกกันไปนะครับคนรัก RC นะครับผมวันนี้พี่นันไม่ว่างนะครับ
พี่กุ้งเขาไม่กลัวตกหรอกเพราะว่าเขามีเรือคอยช่วยอยู่แล้ว
นี่นะครับ <laughs> อ๋อวันนี้พี่นันเป็นไรพี่ ติดงานที่ไหนอ่ะ
ทำงานเขาบอกขอหาเงินน่ะ
อ๋อ มา นี่ครับก็ทุกวันนี่ถอยหลังได้ด้วยครับถอยหลังได้ด้วยครับ Airboat Rescue Rescue ต้องถอยหลังได้ฮะ
ได้ไม่งั้นเข้าไป
เดี๋ยวไปช่วยเขาแล้วติดกับเขาด้วยเลย
ช่วยไม่ได้
<laughs> ช่วยเขาไม่ได้อีก นี่ครับผมก็กิจกรรมครอบครัว RC ของผมนะครับทุกวันหยุดนะครับ หลักๆจะเป็นวันอาทิตย์นะครับผมวันนัดโอ้โห พี่กุ้งเดี๋ยวนี้ตีลังกงตีลังกานะไร เห็นไหมผมบอกแล้วนะแต่ก่อนใครบอกผมว่า บินธรรมดาเหรอไม่เอาหรอกตีลังกงตีกาผมไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวพอบินเก่งก็ตีทุกคนแหละ เอ้ยได้อยู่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 โอ้ยเบรกทันเบรกทัน <laughs> เกือบเกยตะลิ่ง <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเกยขึ้นมาข้างบนเลย
เกือบท้องลายเกือบท้องลายแล้วเกือบแล้วเกือบท้องลายแล้ว
<laughs> เกือบท้องลายเกือบท้องลาย อ๋อพี่วัดลงครับสวยงามโอ้สวยงามนิ่มมากครับ
ท้องลายแล้วมึง
เดี๋ยวฟ้องลายแล้ว
มากันหมดนะครับรถเรือ นะครับ เครื่องบิน มีหมดนี่ครับ น้ำมัน มีหมดนะครับอ้าวลืมอะไรมาพี่ เอาเหรอ <laughs> ลืมวิทยุรถมา
เอารถมาแต่ลืม
ระวังลื่นนะพี่มันน้ำมันไหลอาทิตย์แล้วเป็นตะไคร่ ระวังพวกแก้วด้วย บรรยากาศดีมากนะครับผม
โอ้ลื่น ข้างล่างมันเป็นไอ้นั่นนะตะไคร่ยาวแล้วเพราะมันเป็นอาทิตย์แล้วว่ะ
ตะไคร่นะพี่ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี่หมด
อย่าให้รีโมทตกน้ำนะ จบทุกลำเลยนะพี่ ไปนั่งบายใหม่ <laughs> โอ้ย นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีคลับนะครับ เป็นคลับกีฬาทางน้ำนะครับผมพวก surfboard นะครับ
ไอทีม
แล้วก็เรือคายักนะครับ
มาไอทีมมา
นี่นะครับ
แค่พวกเราเลี้ยง
ฮะ เด็กๆเหรอพี่เด็กๆอยู่นู่น โอเคโอเคโอ้พี่ใหญ่พี่กุ้งเลยติมนะครับเดี๋ยวไปเรียกลูกมากินก่อน <laughs> ไอ้หนู มานี่ลูก นี่นะครับบินเกาะกันนะครับ
สมัยพี่บินลำเนี้ยพี่บินต่ำพี่ว่าเขาจะบินอยู่ข้างบน
<laughs>
<laughs>
Super Cub กับ Kingfisher นะครับนี่ Super Cub
แล้วแก ก็แซงข้างหน้าไปแล้วแกก็ม้วนหางม้วนซ้ายม้วนขวาแก
อันนี้ Kingfisher นี่ Kingfisher สวยงามครับผม วันนี้ลมดีมากนะครับลมไม่แรงจนเกินไป บินเกาะบินเกาะ เกาะกันอย่าชนกันนะครับ
ครับผมก็สนุกสนานกันไปนะครับกิจกรรม RC ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับจะได้ทำคลิปสนุกๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผม มาเล่น RC กันครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ